สวัสดีครับ มาดูนะครับคลิป นี้ผมทำสูตรต้องระวังนะครับ สูตรต้องระวังที่จะมานะครับ อาจจะเป็นเศรษฐีได้นะครับผม แต่งวดนี้มันหลุดไปนะครับ หลุดห่างเลยครับผมได้มาแต่เลข3บนเนาะ ลองเอาไปลองทำแล้วก็ ติดตามสูตรนี้ไว้นะครับ ผมว่าต้องกลับมาเล่นอีกนะครับ สูตรนี้ครับ ผมว่าต้องกลับมาอีก ลองดูนะครับ มาดูงวด ก่อนหน้านั้นนะครับ661เนาะ เอาง่ายๆเลยครับ เราก็ตั้ง รางวัลที่1นะครับ ตั้งมาแล้วก็เลขล่าง2ตัว ตั้งไว้แล้วก็บวกกันนะครับ บวกต่อกันได้6บวกมาได้9นะครับ บวกเรื่อยๆครับ บวกให้จบครับ แล้วก็บวกมาต่อมาต่อมาบวก กันนะครับ บวกให้จบนะครับ บวกเรื่อยๆให้จนเหลือตัวสุดท้ายนะครับผม แล้วหลังจากนั้นนะครับ หลังจากนั้นนะ ดูนะครับ สังเกตดู ก็จะมีตัวนี้ครับ ตัวคู่เนี่ย ตัวนี้ครับมาตั้งนะ นี่นะครับ ตัวคู่นะครับ นี่นะครับ สองตัวนี้มาตั้งนะครับ ก็คือหา เลขนะครับ หาเลขหลักร้อยกับหลักสิบนะครับผม หลักร้อยกับหลักสิบนะ ก็มาตั้งเลยครับ69สูตรนี้ลองดูนะครับ ลองดู ผมว่าต้องกลับมาเล่นอีกนะครับ79นะครับ หาหลักสิบกับหลักร้อยนะครับ มาตั้งเลยครับ เราก็จับคู่เลยครับ จับคู่นะ67 69 97นะ99นะครับ เราก็ได้แล้วครับ ผมว่าต้องกลับมาเล่นอีกนะครับ99ก็มานะครับ ออกมา994นะ994นะครับ ตัวหลักหน่วยนะ หลักหน่วยก็บวกลบกันนะครับผม สองตัวนี้นะครับ บวกลบกันนะครับ ตัวนี้นะครับ ถ้าลบกันก็จะได้4นะ กับ1ก็เติม4กับ1เข้าไปนะครับผม มันมีไม่กี่ชุดนะครับลองทำดู แต่ก็ต้องคอยติดตามแต่มันหลุดนะครับงวดนี้หลุด แล้วก็มาทำเหมือนเดิมนะครับ ตัวนี้ ทำเหมือนเดิมมาจับคู่หาเลขหลักร้อยนะครับกับหลักสิบ ก็จะเป็น10กับ31นะครับ ที่ได้มาก็10 10 31นะครับผม ลองคิดคำนวณดูนะ1นะครับ3นะครับผม1 1นะหลักร้อยกับหลักสิบนะ0 3 0 1นะครับผม เนี่ยมันลบกันนะครับ ลบกันก็จะได้3 3นะครับ ก็จะได้3ตัวนี้ลบกันก็จะได้2นะเด่นนะ เด่นหลักหน่วยนะ ก็จับใส่นะครับ3 3 3นะครับ ซื้อโต๊ดยังไงก็ได้นะครับซื้อ6กลับตัวนี้ก็จะเป็น3กลับนะครับเพราะว่ามันชนกัน2ตัว ก็3นะครับลองดู ก็จะมา303นะครับ033นะครับก็ตัวเดียวกัน เนี่ยนะครับ ไปต่อ นะ หาหลักร้อยกับหลักสิบเหมือนเดิม ตั้งเลยครับ21 36นะครับผม23 26 13 16นะครับ ลบกันเหมือนเดิม ลบกันเหมือนเดิมก็จะได้2กับ8นะครับ แล้วก็ใส่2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 ใส่8นะ8 8 8 8ตัวนี้นะครับก็จะมา628นะครับ628ที่หลุดก็จะเป็นงวดนี้นะครับงวดนี้หลุดนะครับผม งวดนี้หลุด มา628นะ แต่ผมว่ามันต้องมาอีกนะครับสูตรนี้ นะครับผม ต้องมาอีกสูตรนี้ นะครับแต่งวดที่เข้ามางวดที่แล้วก็จะมี วิ่งหาตัววิ่งได้นะครับวิ่งบนนะครับผม หาตัววิ่งบนได้นะ83 09 08ครับ08ขออภัยครับ นะครับผม80 88 30 38นะครับผม วิ่งได้นะครับเลขมันชนกัน2ตัวนะครับ วิ่งได้นะ3กับ8นะครับมา395เนาะ งวดนี้หลุดนะครับ งวดนี้หลุด ลองมาตามดูนะครับลองทำดูนะครับ ก็ใช้บวกกันนะครับผม ใช้บวกกันเหมือนเดิมครับก็จะมี3บวก8เป็น11นะใส่1นะครับผม บวกกันเป็น12เป็น7เป็น2นะครับ เป็น4เป็น6เป็น6นะ3 9 9 6บวกกันเป็น0เป็น2นะ เป็น12เป็น18เป็น15เป็น6เป็น2เป็น0เป็น3เป็น1เป็น8เป็น3นะครับขอไปเป็น4เป็น9เป็น7แล้วก็ตัวนี้ ก็เป็น3เป็น0นะครับ ลองดูนะครับถ้าเผื่อใครจะหาเลขวิ่งนะครับผม3นะครับ ต้องคอยระวังนะครับสูตรนี้นะครับมานี่มีเฮนะครับผม ผมว่าต้องมาอีกกลับมาอีกนะครับสูตรนี้ ถ้านะครับถ้าหลุดตัวนี้มาถ้าจะมาถ้ามันกลับมาเล่นสูตรนี้นะครับ ไม่ใช่นะครับขออภัยไม่ใช่39นะ ไม่ใช่39นะครับขออภัย ก็จะเป็นตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้1นะครับ กับ46นะครับผม12นะ46นะครับ จับคู่กันนะครับหลักร้อยกับหลักสิบก็จะเป็น14 16นะครับ24 26หลักร้อยนะครับ นี่นะครับ ถ้าใครจะตามนะครับใครจะตามนะครับ14 16 24 26แล้วก็เติมแค่7นะครับผม7เข้าไปนะ7 7นะครับ3 3 3 3นะครับ ลองดูนะครับถ้าเผื่อมานะครับผม สูตรนี้ถ้ามานี่เล่นแค่นี้นะครับเล่น6กลับนะครับ ได้เต็มๆนะครับ เล่น6กลับนะครับแต่มันจะหลุดนะครับหลุดงวดนี้นะครับหลุดงวดนี้ นะครับลองคำนวณดูนี่สูตรทำง่ายๆนะครับ แต่สีงวด1 2 3 4เข้านะครับจะมาหลุดนะครับหลุดงวดนี้นะ แต่ไม่แน่นะครับงวดหน้าอาจจะมานะครับเลขที่ชอบไหมเป็นแค่แนวทางนะครับลองคิดดูนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับถ้าชอบนะครับผมเดี๋ยวผมจะมาลงสูตรให้เรื่อยๆนะครับสูตรใหม่เรื่อยๆนะ ขอบคุณมากครับ